สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่ออาจจะฟังดูน่าแปลกใจนิดหน่อยนะครับ คือการกลับมาระบาดของซิฟิลิสในบ้านเรา
ค่ะ โรคที่เหมือนจะควบคุมได้เป็นนานแล้วนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้อ้างอิงจากบทความเรื่องซิฟิลิส กามโรคที่ไม่เคยห่างหายไปจากมนุษย์ของ National Geographic Thailand
อืมค่ะ
คำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมโรคเก่าแก่โรคนี้เนี่ยมันถึงกลับมาได้ โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่น มีอะไรที่เราต้องรู้เป็นพิเศษบ้างครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจสาเหตุก่อนนะคะ ซิฟิลิสเนี่ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรียชื่อ Treponema pallidum
ครับ
ซึ่งมันติดต่อกันง่ายมากเลยนะคะ คือแค่มีรอยถลอกหรือว่าแผลเล็กๆ นิดเดียวที่ผิวหนังหรือเยื่อบุเนี่ย เชื้อก็เข้าได้แล้วค่ะ
อ๋อแค่รอยเล็กๆเองแหละครับ ไม่ต้องแผลใหญ่
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องแผลใหญ่เลย
โอเค งั้นมาลองดูอาการกันหน่อยครับ มันเป็นยังไงบ้างครับในแต่ละระยะ
หลักๆเลยนะคะจะมี สาม ระยะค่ะ ระยะแรกเนี่ยเอ่อประมาณสัก สาม สัปดาห์หลังจากได้รับเชื้อ
ครับ
สาม สัปดาห์ เป็นแผลขอบนูนๆ แข็งๆ ค่ะ แต่ว่าไม่เจ็บ
อ้าว ไม่เจ็บเหรอครับ
ค่ะ ไม่เจ็บนี่แหละค่ะที่น่ากลัว
จริงด้วยครับ ถ้าไม่เจ็บไม่สังเกตก็อาจจะไม่รู้ตัวเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วที่สำคัญคือแผลเนี้ยมันจะหายไปเองด้วยนะคะ ภายในไม่กี่สัปดาห์
หายไปเอง
ใช่ค่ะ คนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าอ่ะหายแล้วไม่เป็นไรแล้ว ก็เลยไม่ได้ไปตรวจรักษาต่อค่ะ
อืม นี่เป็นจุดที่ทำให้โรคแฝงตัวได้เลยนะครับเนี่ย แล้วระยะที่สองล่ะครับ เป็นยังไงต่อ
ค่ะพอแผลหายไปสักประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนก็จะเข้าระยะที่สอง
ครับ
คราวนี้อาการจะกระจายมากขึ้นแบบว่าทั่วตัวเลย เช่นมีผื่นแดงๆ นูนๆ ขึ้นตามตัว ฝ่ามือ ฝ่าเท้า หรือที่อวัยวะเพศ
ผื่นนี่น่าจะสังเกตง่ายขึ้นไหมครับ
ก็น่าจะง่ายขึ้นค่ะ แต่ก็อาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น มีไข้ ต่อมน้ำเหลืองโต อ่อนเพลีย ผมร่วงเป็นหย่อมๆ น้ำหนักลด อะไรแบบนี้
โห อาการเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็เหมือนเดิมอีก คืออาการพวกนี้ก็สามารถหายไปเองได้อีกเหมือนกัน
อ้าว หายเองได้อีกแล้ว
ค่ะทำให้ผู้ติดเชื้ออาจจะเข้าสู่ระยะแฝงไปเลย คือไม่มีอาการแต่เชื้อยังอยู่ในร่างกายนะคะ อาจจะอยู่เป็นปีๆเลย
โห ฟังดูน่ากลัวมากเลยครับ ที่อาการมันหายเองได้ซ้ำๆ ถ้าไม่รู้ข้อมูลนี่ชะล่าใจแน่ๆ คิดว่าหายแล้ว แล้วถ้าปล่อยไปเรื่อยๆ ไม่รักษาจนถึงระยะสามล่ะครับ
ระยะที่ สาม นี่คืออันตรายที่สุดแล้วค่ะ ถ้าไม่รักษามาตั้งแต่แรก ๆนะคะ เชื้อจะค่อยๆทำลายอวัยวะภายในไปเรื่อยๆ อย่างช้าๆ
ทำลายอะไรบ้างครับ
ก็ทั้งระบบประสาท หัวใจ สมองเอ่ออาจจะทำให้ตาบอด หูหนวก สมองเสื่อม เป็นอัมพาต
ครับ
หรือมีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ
ตรงนี้น่ากังวลมากนะครับ นอกจากตัวโรคเองแล้วเนี่ย ในบทความยังบอกของผู้ป่วยซิฟิลิสมีความเสี่ยงติดเชื้อ เอช ไอ วี สูงขึ้น สองถึงห้า เท่าด้วย อันนี้ทำไมล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าแผลจากซิฟิลิสเนี่ยไม่ว่าจะระยะแรกหรือระยะสองก็ตาม มันเหมือนเป็น เอ่อประตูเปิดหรือเป็นช่องทางให้เชื้อ เอช ไอ วี สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้นมากๆค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ความเสี่ยงก็เลยสูงตามไปด้วย แล้วก็ยังไม่นับเรื่องซิฟิลิสแต่กำเนิดนะคะ ที่คุณแม่ส่งต่อเชื้อให้ลูกในท้องได้ อันนี้ก็อันตรายมากๆ อาจทำให้แท้ง คลอดก่อนกำหนด หรือทารกเสียชีวิตได้ค่ะ
ฟังดูน่ากลัวมาก แต่ก็ยังพอมีข่าวดีใช่ไหมครับว่าโรคนี้รักษาได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ซิฟิลิสรักษาให้หายขาดได้นะคะ ด้วยยาปฏิชีวนะ โดยเฉพาะกลุ่มเพนิซิลลิน
ครับ เพนิซิลลิน
ถ้าตรวจเจอเร็ว อย่างเช่น ติดเชื้อยังไม่เกิน หนึ่ง ปีเนี่ย อาจจะฉีดยาแค่เข็มเดียวก็พอค่ะ
เข็มเดียว
ค่ะ แต่ถ้านานกว่านั้นหรือเป็นระยะหลังๆ แล้วก็อาจจะต้องฉีดหลายครั้งหน่อยตามที่คุณหมอวินิจฉัย แต่สำคัญคือต้องรีบตรวจรีบรักษาค่ะ
ซึ่งก็น่าแปลกใจตรงนี้เลยครับทำไมโรคที่ทั้งเก่าแก่แล้วก็รักษาให้หายได้เนี่ย ถึงกลับมาระบาดหนัก โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นยุคนี้
นั่นสิคะ
ทั้งๆที่โรคนี้ก็อยู่กับเรามานานมาก เคยระบาดหนักในยุโรปมาแล้ว ในสยามเองก็มีกฎหมายควบคุมตั้งแต่สมัยรหก ทำไมมันกลับมาแรงในกลุ่มที่เอ่อน่าจะเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายที่สุดล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ สาเหตุหลักๆ ก็น่าจะมาจากเอ่อความเข้าใจผิด แล้วก็การป้องกันที่อาจจะลดน้อยลงไป
ความเข้าใจผิดแบบไหนครับ
ค่ะ คือพอโรคนี้มันเคยซาซาไป คนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยตระหนักถึงความเสี่ยงเท่าที่ควร แล้วข้อมูลจากโรงพยาบาลบางรักก็ชี้ชัดเลยค่ะว่า กลุ่มอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีเนี่ย เป็นกลุ่มที่เจอการติดเชื้อสูงที่สุดเลยตอนนี้
ครับวัยรุ่นเลย
ใช่ค่ะ ประกอบกับอาจจะมีความเชื่อผิดๆด้วย เช่น คิดว่าต้องติดจากการไปซื้อบริการทางเพศเท่านั้น หรือคิดว่ามีเพศสัมพันธ์แบบเอ่อออรัลหรือทางทวารหนักไม่เสี่ยง ซึ่งจริง ๆ ไม่ใช่เลยนะคะ
อ๋อจริง ๆ ก็เสี่ยงหมด
เสี่ยงหมดค่ะ มันติดต่อได้ง่ายมากเลยผ่านสารคัดหลั่งผ่านรอยถลอกเล็ก ๆ น้อย ๆ ไม่ว่าจะมีความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม แล้วที่สำคัญคือหลายคนติดเชื้อโดยไม่รู้ตัว หรือบางทีรู้แต่อายไม่กล้าไปตรวจ
ครับ ก็เลยกลายเป็นแพร่เชื้อต่อ
กำเนิดหรือการหลั่งนอกเนี่ยมันป้องกันซิฟิลิสหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่น ๆ ไม่ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้ามีความเสี่ยงหรือแค่ไม่แน่ใจสงสัย ก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจเลือดทันทีค่ะ อย่าอายที่จะตรวจนะคะ
สรุปก็คือซิฟิลิสเป็นโรคเก่าที่กลับมาใหม่จริง ๆ โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่น สาเหตุหลักๆ ก็มาจากความเข้าใจผิด การป้องกันที่อาจจะหย่อนยานไปบ้าง ถึงจะรักษาหายได้ แต่การป้องกันตัวเองและคู่นอนด้วยถุงยางอนามัย คือวิธีที่ดีที่สุดเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่า นอกจากการให้ข้อมูลความรู้แล้วเนี่ย การสร้างความตระหนักรู้จริง ๆ จังๆ การส่งเสริมทัศนคติเรื่องเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยในระดับบุคคล ในสังคมมันสำคัญเร่งด่วนแค่ไหน
ครับ
ในการที่เราจะรับมือกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นปัญหาที่เอ่อมันวนเวียนอยู่กับสังคมเราตลอดไม่เคยหายไปจริง ๆ เลยนะคะ